สวัสดีครับ ช่างโจ้ชลบุรี Accessory นะครับ วันนี้พามาดูวิธีติดตั้งกล่องพับกระจกออโต้นะครับ ก่อนอื่นเปิดชุดหมอนนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ถอด ตัวควบคุมสวิตช์ นะครับ ดึงออกได้เลยครับ ดึงออกตรงๆได้เลย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนในตัว กล่องพับกระจกเราไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ สามารถ เสียบสายต่างๆเข้าไปได้เลย ก็คือปลั๊กที่จะต้องเปลี่ยนก็คือบริเวณนี้นะครับ เสียบแทนพ่วงมี2จุดที่จะต้องเสียบก็คือ จุดนี้นะครับ จุดนี้ กับจุดนี้นะครับ2จุดเท่านั้นนะครับ ก็เปิด ไอ้ตัวนี้ออกมาครับ แล้วก็เดินสายเข้าไปแล้วเสียบสายที่บริเวณ ครับ เวลาสายชุดสายที่ได้ไปพอเสียบพ่วง กับตัวนี้ก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถ เก็บสายได้เลยครับ อันนี้เสียบเสร็จแล้วนะครับ ถอดสายเดิมจากตัวนี้ออกมาเสียบ ชุดสายที่ให้ไปแค่นี้ครับ ไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ ส่วนสายนะครับ เวลาประกอบเสร็จแล้วก็ จะเป็นแค่สายแบบพ่วงเอานะครับ เสียบแทนได้เลยครับ ปลั๊กมันจะสลับกันไม่ได้เพราะว่า ปลั๊กมันจะตำแหน่งใครตำแหน่งมันนะครับ เสียบสลับไม่ได้อยู่แล้วนะครับ หาตำแหน่งยึดกล่องแล้วก็ ประกอบคืนตามเดิมนะครับ อย่าลืมประกอบน็อตตรงนี้ด้วย มีน็อตอยู่3จุด นะครับ3จุด แล้วก็มีตรงหูช้าง ก็ใส่ได้เลยครับ หูช้าง เบามือ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาลองดู วิธีการใช้งานกันนะครับ พี่รบกวนปิดประตูฝั่งนู้นนิดนึงครับ กุญแจอยู่ วางไว้นั่นก่อนก็ได้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเรากดล็อกปุ๊บมันก็จะกระจกก็จะพับเข้านะครับ กดล็อก กระจกกลางออกนะครับ ล็อกอีกทีนึงกระจกพับเข้านะครับ ใช้งานได้สะดวกสบายครับตัวนี้ เหมือนรถยุโรปหลายๆคัน จะมีระบบนี้มาให้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพจชลบุรี Accessory กันด้วยนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับ ที่ร้านก็มีขาย มีขายหมด นะครับ